สวัสดีครับ เจอกันอีกเช่นเคยนะครับกับผมด้าทรัพย์สมบูรณ์ยางยนต์นะครับนี่ครับข้างหลังผมนะ วันนี้ลูกค้านะครับนำรถ ไอออน นะครับตัวนี้เป็น ไอออน Hyptec H T นะครับผมก็ติดมาเป็นขอบ ยี่สิบ นะครับ ลูกค้าก็ อยากจะเปลี่ยนล้อแม็กเลยนะครับอ่าก็คือเปลี่ยนล้อแม็กใช้กับยางเดิมนะครับ เดี๋ยวเข้ามาดูนะครับว่าลูกค้าเนี่ยเลือกเป็นล้อแม็กลายอะไรนะครับผมนี่เลย ที่ลูกค้าเลือกไปนะครับก็จะเป็น Naya Warrior นะครับ ตัวนี้เป็นขอบ ยี่สิบ นะครับ กว้าง แปดนิ้วครึ่งออฟเซ็ตสามสิบห้า นะครับ ห้ารูร้อยยี่สิบ นะครับ แล้วก็สีนะครับก็เป็นสีพิเศษเลยนะครับ เป็นสีเป็น Hyper Chrome นั่นเองนะครับผมสวยๆเลยนะ เป็นไงฮะ ก็เดี๋ยวติดตามชมมาได้นะครับว่าติดตั้งเสร็จแล้วเนี่ยเวลาอยู่ในตัวรถออกมานะครับ จะหรูขนาดไหนนะครับ จะพรีเมียมขนาดไหนครับ ฝากติดตามด้วยครับผม ติดตั้งเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมกับเจ้า ไอออน Hyptec H T นะครับผม เป็นยังไงครับ ความสวยงามเต็ม สิบ ให้เท่าไหร่กันครับผมอ่าบอกได้เลยนะครับว่ารถเนี่ยออกมาจากศูนย์เลยนะครับ ป้ายแดงมาเลยนะ ออกมาจากศูนย์ก็ว่าสวยแล้วนะครับ แล้วยิ่งมาเจอล้อแม็กนาย่านะครับ ลายนี้นะ Naya Warrior นะ แล้วเป็นสี Hyper Chrome เนี่ยนะครับผมยิ่งบอกเลยนะครับว่ารถ luxury ขึ้นมาอีกระดับหนึ่งเลยนะครับ ก็เต็มซุ้มสวยงามนะครับ ถ้าเปรียบเทียบจากล้อเดิมออกมาจากศูนย์นะ ตัวนี้ก็ จะให้ในเรื่องของดีไซน์นะครับ ความสวยงามนะครับ ความหรูหรานั่นเองนะครับผมสำหรับคุณผู้ชมท่านใดนะครับ ที่อยากจะแต่งรถนะครับ สวยๆแบบนี้นะครับ ก็ ปรึกษา กับเราได้นะครับ ที่ทรัพย์สมบูรณ์ยางยนต์หรือโทรได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หก สาม สอง สี่ หนึ่ง ห้า สอง แปด ศูนย์ แปด หก สาม สอง ห้า ห้า แปด สอง ครับ วันนี้ผมก็ขอฝากผลงานรถสวยๆ คันนี้ไว้ด้วยนะครับผม แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ